แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สี่ร้อย คำเกี่ยวกับรถถัง T-64 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ในรูปแบบภาษาไทยตามโครงสร้างที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่จะพาคุณไปพบกับข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับยานยนต์ การทหารและเทคโนโลยีจากทั่วทุกมุมโลก และในวันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจสุดๆมานำเสนอนั่นก็คือรถถัง T-64 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นการปรับปรุงครั้งสำคัญของรถถังรุ่นเก่าที่เคยสร้างชื่อในยุคสงครามเย็น มาดูกันว่าในเวอร์ชั่นใหม่นี้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้าง รถถัง T-64 ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นทั้งในแง่ของโครงสร้างระบบป้องกันและเทคโนโลยีที่ทันสมัยโดยยังคงรักษาความคล่องตัวความเร็วและความแข็งแกร่งที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเดิมไว้ได้อย่างสมบูรณ์ สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้ T-64 ได้รับการอัปเกรดด้วยระบบเกราะแบบไฮบริดที่สามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น พร้อมทั้งติดตั้งระบบตรวจจับระยะไกลแบบ เอ ไอ ที่สามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรูได้แม่นยำมากขึ้น ในด้านราคานั้น T-64 ปี สองพันยี่สิบห้า ยังไม่มีการประกาศราคาที่แน่นอน แต่มีการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญว่าอยู่ในช่วงประมาณ สามถึงสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อคันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่เลือกใช้ ตัวรถมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ วี สิบสอง ที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ให้กำลังมากกว่า หนึ่งพัน แรงม้า ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดรองรับสภาพภูมิประเทศที่ท้าทายได้อย่างสบายและมีความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นราบ แม้ว่าจะเป็นรถถังแต่เรื่องขององค์การประหยัดเชื้อเพลิงก็ไม่ถูกมองข้าม T-64 รุ่นใหม่นี้มีอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ลิตรต่อระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรในการใช้งานจริง ซึ่งถือว่าดีกว่ารุ่นก่อนหน้าเล็กน้อย โดยเฉพาะเมื่อใช้ในภารกิจระยะไกลหรือในพื้นที่สมรภูมิที่เข้าถึงยาก ภายในของ T-64 ก็มีการปรับปรุงเพื่อให้ลูกเรือมีความสะดวกสบายมากขึ้น มีพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติม เบาะนั่งแบบดูดแรงสั่นสะเทือนและระบบควบคุมอุณหภูมิภายในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนระบบเชื่อมต่อนั้นมาพร้อมหน้าจอสัมผัส เอช ยู ดี สำหรับผู้บังคับการและระบบสื่อสารดิจิทัลที่เข้ารหัสอย่างปลอดภัย รองรับการเชื่อมต่อกับฐานแม่ได้ตลอดเวลาแม้ในพื้นที่ที่มีการรบกวนสูง ด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยขับขี่ T-64 ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบป้องกันขีปนาวุธแบบ active ระบบเตือนภัยรอบทิศทางกล้องอินฟราเรดและระบบเบรกอัตโนมัติหากตรวจพบสิ่งกีดขวาง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอัตโนมัติบางส่วนที่ช่วยให้ผู้บังคับการมีเวลาตัดสินใจมากขึ้นในสถานการณ์ฉุกเฉิน สรุปแล้ว T-64 ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถถังที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่กับ ดี เอ็น เอ ของความคลาสสิกในอดีตได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับการใช้งานในภารกิจทางทหารที่ต้องการความเร็ว ความแม่นยำและความปลอดภัยขั้นสูง หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆจากพวกเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ